สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ คือความรู้สึกเวลาที่แบบทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้ เราหยิบเนื้อหามาจากบทความ ล้มแล้วลุก สไตล์คนหัวใจแกร่ง เปลี่ยนจุดจบให้เป็นจุดเปลี่ยน มาดูกันครับว่าจะพลิกความรู้สึกแย่ๆพวกนั้น ให้กลายเป็นพลังได้ยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ จริงเลยค่ะ ความรู้สึกท้อแท้ผิดหวังเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะ เวลาเราล้มเหลว แต่บทความนี้เขาชี้ประเด็นน่าสนใจค่ะ ว่าสิ่งสำคัญจริง ๆ คือมุมมองของเราเอง ที่จะมองว่าไอ้ที่เจอเนี่ยมันคือจุดจบ หรือจริง ๆ มันเป็นแค่ทางแยกให้เราเลี้ยวไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิมได้
โอ้ น่าสนใจมากครับ ปกติเวลาพูดถึงความล้มเหลว คนมักจะมองเป็นเรื่องแย่ ๆ ไปเลย แต่บทความนี้กลับบอกให้มองเป็นเหมือนครูที่สอนเรา ยกตัวอย่างชัดๆ ก็โทมัสเอดิสันหรือ J.K. Rowling ที่เจอความผิดหวังแบบ นับครั้งไม่ถ้วนเลยนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็สำเร็จได้ เพราะเขาไม่ได้มองว่าการทดลองที่พลาดไป หรือต้นฉบับที่โดนปฏิเสธเนี่ย มันคือตัวตนทั้งหมดของเขาไงครับ มันเป็นแค่เหมือนข้อมูล feedback ให้เรียนรู้เฉยๆ
ใช่เลยค่ะ การแยกความล้มเหลวออกจากคุณค่าในตัวเรานี่คือก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งก็จะนำไปสู่กระบวนการที่บทความเขาเรียกว่าเป็นวิถีของคนหัวใจแกร่งนะคะ เริ่มจากการยอมรับความจริงหรือ acceptance ไม่ใช่ยอมแพ้นะคะ แต่คือการตั้งสติให้ได้ก่อน เพื่อจะไปขั้นต่อไปคือการวิเคราะห์หรือ analysis ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ เราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
อืม การยอมรับนี่ฟังเหมือนง่ายนะครับ แต่เอาเข้าจริงตอนที่กำลังรู้สึกแย่ๆนี่มันทำยากเหมือนกันนะครับ แล้วการวิเคราะห์ที่ว่านี่มันต่างจากการที่เรามานั่งโทษตัวเองยังไงครับ
ไปปรับปรุงแก้ไข ไม่ใช่หาคนผิดหรือว่ามาซ้ำเติมตัวเอง พอเราได้บทเรียนแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือต้องนำไปสู่การปรับตัว แล้วก็พัฒนาตัวเอง หรือ adaptation and development และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการใจดีกับตัวเอง หรือ self compassion นะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่ปลอบใจตัวเองไปวันๆนะคะ แต่คือการเข้าใจแล้วก็ให้อภัยตัวเองที่ผิดพลาดได้ เหมือนที่เราจะให้กับเพื่อนสนิทเวลาเขาพลาดนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือต้องผ่านกระบวนการทางความคิดพวกนี้ก่อนสินะครับ แล้วถ้าจะลงมือทำจริงๆแล้วครับ แบบเป็นขั้นตอนปฏิบัติเลย บทความมีคำแนะนำที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมไหมครับ
มีค่ะ เป็น 4 ก้าวที่ทำตามได้ไม่ยากนะคะ น่าสนใจทีเดียว เริ่มจากให้เวลาตัวเองได้รู้สึกเสียใจ ผิดหวัง หรือที่เรียกว่า healing time แต่ว่าต้องกำหนดขอบเขตนะคะ ไม่ใช่จมอยู่กับมันนานเกินไป คือขั้นตอนนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะหลายคนพยายามจะข้ามไปเร็วๆ อยากจะเข้มแข็งไวๆ สุดท้ายมันเหมือนข้างในยังไม่เคลียร์ แล้วก็อาจจะกลับมาเจ็บซ้ำอีกได้ มองหาบทเรียนหรืออาจจะเรียกว่าของขวัญในความผิดพลาดนั้นให้เจอให้ได้ค่ะ ก้าวที่ 3 คือ กลับมาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้จริง ๆ อันนี้สำคัญมาก นั่นก็คือการกระทำของเราในปัจจุบัน แล้วก็แผนสำหรับอนาคต ไม่ใช่มัวแต่ไปคิดถึงอดีตที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว และสุดท้ายก้าวที่ 4 คือ ตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่พอจะทำได้จริง แล้วก็ค่อยๆ ก้าวไปข้างหน้าทีละนิด หรือ small steps forward เพื่อสร้างโมเมนตัมสร้างความมั่นใจให้กลับคืนมาค่ะ
ฟังดูเป็นขั้นตอนที่ค่อยเป็นค่อยไปดีนะครับ ไม่ได้หักดิบ แต่ค่อยๆ สร้างกำลังใจ จากการให้เวลาตัวเอง จัดการความรู้สึก ไปจนถึงการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ เพื่อไปต่อ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันวางอยู่บนฐานคิดสำคัญที่เรียกว่ากรอบความคิดเติบโต หรือ growth mindset นะคะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าความสามารถทักษะต่างๆ ของเราเนี่ยมันพัฒนาได้เสมอไม่ใช่สิ่งตายตัว มันพัฒนาได้ผ่านความพยายาม การเรียนรู้การฝึกฝน
หมายความว่าถ้าเรามี growth mindset เป็นพื้นฐานอยู่ในใจแล้วเนี่ย การจะทำตามขั้นตอนพวกนั้น หรือการมองความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน มันก็จะ ทำได้ง่ายขึ้น สมเหตุสมผลขึ้น เพราะเราเชื่ออยู่แล้วลึกๆว่าเราพัฒนาได้ ความผิดพลาด มันไม่ใช่คำตัดสินสุดท้ายเกี่ยวกับตัวเรา ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ คนที่มี growth mindset เนี่ย เขาจะมองความท้าทายหรือความล้มเหลว เป็นเหมือนโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือว่าต้องพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้
สรุปแล้วนะครับทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยการล้มเหลวก็อาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นเหมือน เครื่องหมายจุลภาคในประโยคชีวิตของเรา ที่เปิดโอกาสให้เราได้หยุดพัก ได้ทบทวน แล้วก็อาจจะพบเส้นทางใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำการเรียนรู้ที่จะโอบกอดบทเรียนจากความผิดพลาดที่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนจุดจบ ให้เป็นจุดเปลี่ยนอย่างแท้จริง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า หรือจริง ๆ แล้วเนี่ย ความแข็งแกร่งที่สุด อาจจะไม่ได้วัดกันแค่ว่า เราลุกขึ้นได้ทุกครั้งหลังล้มหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นความสามารถในการเลือกที่จะให้ความหมายกับการล้มครั้งนั้นใหม่ ไม่ใช่ในฐานะของความล้มเหลวเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการค้นพบเส้นทางใหม่ที่เราไม่คาดฝัน หรือเป็นการปรับเข็มทิศชีวิตไปในทางที่มันใช่สำหรับเรามากกว่าเดิม ก็น่าคิดนะคะ